บทที่ สามสิบสอง ความสัมพันธ์ลับ การปฏิเสธของชินกฤษทำให้ชาลิสารู้สึกอายอยู่ไม่น้อย แต่มันก็ยังน้อยกว่ากับจักรวาล เพราะนอกจากจักรวาลจะปฏิเสธเธอแล้ว เธอยังขาดคุณสมบัติที่เขาต้องการ เพราะเธอไม่ใช่ผู้ชายที่ชื่อตระการกุล คนรักคนปัจจุบันของจักรวาล จริงสิชิน ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ ชินกฤษอดแปลกใจไม่ได้ ที่ชาลิสามานึกอะไรได้ในตอนนี้ ตอนที่เขาและเธอกำลังคุยกันถึงเรื่องความสัมพันธ์ทางกายระหว่างเขากับเธอ แต่เขารู้ดีว่าเพราะหญิงสาวมีอุปนิสัยเช่นนี้แหละ ที่ทำให้เขารักเธอจนโงหัวไม่ขึ้น เธอนึกอะไรออกเหรอ ก็คนที่ชื่อตระการกุลค่ะ คุณพอรู้หรือเปล่าว่าเขาเกี่ยวข้องยังไงกับคุณจักร เมื่อชินกฤษได้ยินชื่ออดีตสามีของชาลิสา ก็ทำให้เขาใจหายวาบ เพราะชายคนนี้ยังอยู่ในหัวใจของหญิงสาวไม่เคยจางหาย อืม ทำไมเหรอ คุณอยากรู้ทำไมล่ะ ฉันเห็นเขามางานแต่งของฉันกับคุณจักรค่ะ อย่างนั้นเหรอ ชินกฤษเหม่อครุ่นคิดบางอย่าง ในวันที่จัดพิธีแต่งงานของชาลิสา ชายหนุ่มเสียใจจนหลบลี้หนีหน้าผู้คน และไม่ได้ไปร่วมงานแต่ง แม้กระทั่งใส่ซองเขาก็ไม่ทำ เพราะมันเจ็บปวดเกินกว่าที่จะรับไหว แม้กระทั่งดึงการ์ดที่อยู่ในซองเขายังทำไม่ได้ เรื่องมันยาวนะ คุณทำใจยอมรับได้เหรอ อ่า ก็ อืม หญิงสาวพยักหน้าช้าๆ เขารู้ดีว่ามันกระทบกระเทือนความรู้สึกของหญิงสาวไม่น้อยเลยทีเดียว กับการที่ต้องเห็นคนรักของตนไปอยู่กับคนอื่น ผมรู้แค่ว่า เขาเป็นเพื่อนกันตอนเด็กๆ แต่ในฐานะแฟน ผมไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณเห็นอะไรบ้าง บอกมาเถอะค่ะ ฉันเตรียมใจไว้บ้างแล้ว คุณตระการกุล เขามาหาจักรวาลที่ทำงานบ่อยๆ และสนิทกันมาก พวกเขา พวกเขา พวกเขาทำไมเหรอชิน ชายหนุ่มหลบสายตาคู่สวยที่แสดงความอยากรู้ และถอนหายใจก่อนหันมาคุยกับหญิงสาว พวกเขา พวกเขาออกไปด้วยกันบ่อยๆ และวันไหนที่ไปด้วยกัน เขาจะไม่กลับเข้ามาทำงานอีก เพียงเท่านี้ ชาลิสาก็พอรู้แล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างจักรวาลและตะการกุล เป็นความสัมพันธ์แบบคนรัก หญิงสาวตัดสินใจถามคำถามสุดท้ายที่ทิ่มแทงหัวใจ แต่เธอก็พร้อมที่จะรับฟัง งั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ที่พวกเขาทำแบบนี้ ตั้งแต่ผมทำงานที่นี่ ห้าปี หรืออาจจะมากกว่านั้น ชาลิสาเริ่มน้ำตาคลออีกครั้ง ขอบตาของเธอแดงก่ำ ริมฝีปากของเธอสั่นระริกด้วยความเจ็บใจและเสียใจระคนกัน ห้าปีนั้นมันยาวนานกว่าช่วงเวลาที่จักรวาลคบกับเธอเสียอีก แล้วเขาก็ต้องการเงินของบ้านฉัน จนมาแต่งงานกับฉันเนี่ยนะ ลิสา ลิสา ใจเย็นๆนะ มานี่ ชินกฤษดึงร่างของชาลิสามากอดไว้อีกครั้ง ชายหนุ่มลูบที่หลังของหญิงสาว และรวบท้ายทอยของเธอมาซบที่ไหล่ คุณไปอยู่ไหนมาชิน ทำไมคุณไม่ห้ามฉัน ทำไมปล่อยให้ฉันคบกับเขาทำไม <laughs> เราบังคับให้ใครรักหรือเกลียดเราไม่ได้หรอกลิสา ทำไมฉันตายแล้วไม่หายไป ทำไมฉันต้องอยู่เพื่อมารับรู้เรื่องพวกนี้นะ ชินกฤษเงียบ สายตาของเขาเหม่อลอยขณะที่สวมกอดอยู่กับหญิงสาว ด้วยความรู้สึกสงสารจับใจ เขาทำได้เพียงแค่ปลอบหญิงสาวเท่านั้น บางที เราอาจจะต้องรู้เพื่อให้มันจบ เพื่อไม่ให้พบเจอเขาอีกในภายหน้า ก็เป็นได้นะลิสา หญิงสาวด้านตัวออกจากไหล่ของชายหนุ่ม เธอปาดน้ำตาทิ้ง เพื่อมองหน้าชินกฤษให้ชัดเจนขึ้น แล้วการที่เราสองคนต้องมาเจอกัน ล่ะ เพื่ออะไร ชินกฤษได้ยินดังนั้นถึงกับอึ้ง ใช่สิ เขาพยายามหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องการเสียชีวิตของหญิงสาว กลับลืมหาความจริงให้ตัวเองจนสนิท ว่าเขามาพบเจอกับวิญญาณของชาลิสาเพื่ออะไรกันแน่ วันนี้คุณจะไปไหนอีกนะ ชาลิสาวิ่งตามชินกฤษที่แต่งตัวพร้อมออกจากบ้าน โดยไม่เรียกเธอไปด้วยกันกับเขาสักคำ ไปแจ้งความเรื่องคนหาย เธอจ้องมองหน้าเขาเงียบๆ แต่แววตากลับเต็มไปด้วยคำถาม ผมไม่หนีไปอีกหรอก เชื่อสิ ชาลิสาเงียบไม่พูดอะไรออกมา เพียงแต่ส่งสายตาบางอย่างที่เธอกับเขารู้กันแค่สองคน โอเค งั้นก็ปะ ชินกฤษจับมือชาลิสาเดินไปด้วยกัน หญิงสาวยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ในที่สุดเขาก็ยอมให้เธอติดตาม และจับมือเธอเดินเคียงข้างโดยไม่ทิ้งเธอไว้ข้างหลังเหมือนอย่างก่อน เสร็จธุระที่สถานีตำรวจ ชินกฤตแวะซื้อผ้าอ้อมและอุปกรณ์การแพทย์ที่จักรวาลเขียนโน้ตไว้ให้ เพื่อนำไปส่งที่บ้านรัตนบดินทร์ตามที่เจ้านายหนุ่มไหว้วาน จะกลับคอนโดก่อนไหม ผมไปส่ง เห็นคุณชินของเราเดินไปแผนกผ้าอ้อม ตอนแรกนึกว่าไปเยี่ยมแม่ลูกอ่อนซะอีก แล้วอยากเป็นแม่ลูกอ่อนปะล่ะ เดี๋ยวผมจัดให้ ฮึม หุบปากไปเลย แทนที่คนโดนด่าจะหงอ เขากลับหัวเราะอย่างสนุกสนาน ช่วงหลังมานี้กลับกลายเป็นผีสาวที่ต้องโดนตอกกลับจนโมโหทุกครั้งไป รถของชินกฤตมาจอดที่บ้านรัตนบดินทร์อย่างคุ้นเคยสถานที่ หลังจากนี้เขาอาจจะต้องมาที่นี่บ่อยขึ้น ตามคำไหว้วานของคุณจักรวาล และเป็นการสืบเรื่องของชาลิสาไปในตัว โดยไม่ให้คนในบ้านนี้สงสัยได้ อีดอาก เพชรีที่กำลังกุมศีรษะนั่งดิ้นไปมาบนเก้าอี้นุ่มตัวใหญ่ ขณะที่ป้าแจ๋มพยายามป้อนข้าวเข้าปาก ช่างเป็นภาพที่น่าสังเวชต่อผู้ที่มาพบเห็น ชินกฤตถือของพรุงพรังเดินเข้าบ้านอย่างคนคุ้นเคย โดยไม่ลืมที่จะให้ชาลิสาเกาะแอนเดินตามติด คุณจักรไม่พาท่านไปหาหมอเหรือครับ เจ้านายของชินกฤตส่ายหน้าเบอร์เบา แววตาวันนี้มันว่างเปล่า เขาช่างดูลึกลับและเดาไม่ออกว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ฉันให้หมอมารักษาถึงที่นี่ การที่จะพาคุณแม่ไปโรงพยาบาล มันกระทบชื่อเสียงของบริษัทเรา แต่คุณจักรก็ไม่ได้ไปทำงาน มันจะแย่กับบริษัทได้นะครับ จักรวาลสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แววตาของเขาเริ่มแสดงความกรัดกรุ่มเมื่อพูดถึงบริษัท เขาคงต้องยกเลิกความคิดที่จะกำจัดชินกฤตออกไปก่อน เพราะไม่มีใครที่จะแทนไม้แทนมือเขาในการบริหารได้ดีเท่ากับชินกฤตอีกแล้ว